โกงนักใช่ไหมอ๋อโกงมาหลายปีด้วยใช่ไหม แบบนี้ต้องลงโทษให้หนัก <laughs> ยุคนี้เนาะหลายคนก็มาจะชอบพูดว่าเด็กรุ่นใหม่โดนชักจูงบ้างล่ะ คนสูงอายุโดนล้างสมองบ้างล่ะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าประชาชนคืออะไรกันแน่ในสังคม อันไหนลองเปิดศาลตัดสินแบบไลฟ์สดกันไปเลยไหมให้ประชาชนโหวตกันไปเลย และตอนนี้ผลโหวตของคนไทยทั้งประเทศอยู่ในมือผมแล้วครับ โอ้ยไม่ใช่ เอาจริงๆเนาะถ้ามันมีแบบนี้มันจะเป็นยังไงบ้างก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ อย่างแรกก๊อฟก็เลยหยิบแนวคิดนี้มาจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Devil Judge เลยล่ะครับ ซึ่งเขาเป็นรายการพิพากษาสดเลยครับ ให้ประชาชนทั้งประเทศร่วมกันตัดสินคดีผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ <laughs> ดังนั้นบทบาทของประชาชนในรูปแบบแบบนี้มันก็น่าสนใจนะครับ ว่าถ้าประชาชนเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าจำเลยควรจะถูกลงโทษ เขาก็แค่โหวตไปเลย ลงโทษสูงสุดไปเลยเอ้าแล้วแบบนี้มันแปลกตรงไหน มันก็ดูเป็นแนวคิดที่น่าสนใจดีนี่ ประเทศไทยเอามาใช้บ้างเลยดีไหมไอ้พวกคนชั่วที่มันลอยนวลเนี่ยจะได้หมดไปสักที ช้าก่อนอานนท์ประเด็นคือในซีรีส์เขาก็นำเสนอไว้ชัดเจนนะครับ ว่าพอการตัดสินทุกอย่างมันอยู่แบบสดๆ ให้กับประชาชนทั้งประเทศ มันจะเกิดอะไรขึ้น ประชาชนอย่างเราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ หรือการรับสารตามที่เขาอยากให้เรารู้สึกก็เป็นไปได้ครับ แต่เอ๊ะ แล้วจริง ๆ ปัญหามันอยู่ที่ประชาชนไหมนะ หรือมันอยู่ที่อะไร งั้นเราลองมาดูกันอีกเรื่องครับ เรื่องวากาบอลอันนี้ก็เป็นซีรีส์ในใจของใครหลาย ๆ คนเหมือนกัน คือไม่ว่าตัวโกงเนาะหรือฝ่ายไหนก็ตามแต่ที่เขาทำเรื่องไม่ดีขึ้นมา เขาก็จะต้องสร้างฉากหน้าให้ดูดีไว้เสมอ ถึงขั้นที่สื่ออยากจะนำเสนอแทบตาย แต่สุดท้ายสื่อก็ต้องโดนแบน เพราะไม่อย่างนั้นประชาชนได้ลุกฮือแน่ครับ และใช่ครับมันมีจุดที่ประชาชนเนาะก็ลุกขึ้นมาช่วยกัน ก็คือถ้าช่วยน้อยมันก็คงไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ แต่มันถึงจุดที่ว่าประชาชนเห็นความจริง เขาก็เลยไปช่วยฝ่ายตัวเอกกันเยอะเนี่ยแหละครับ ฝั่งตัวโกงก็นั่งไม่ติดอะเนาะง่ายๆนะ อย่าให้ประชาชนเห็นความจริง มาต่อกันด้วยเรื่องสุดท้าย The Last Empress ครับ สังเกตนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ในเกาหลีในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะ ต่อให้แบบโอ้โหเขาจะมีอำนาจมีบทบาทแค่ไหนในประเทศ แต่เขาก็จะต้องสร้างภาพหรือว่าสร้างหน้าม่านมาเนาะให้ดูดีไว้เสมอ ถ้าเกิดนั่นเกิดนี่เรื่องไม่ดีนั่นนี่ประชาชนเริ่มซุบซิบนินทาเขาต้องออกมาแก้ข่าวไม่ว่าจะในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าแถลงข่าว on TV หรืออะไรก็ตามแต่ก็ต้องทำให้ประชาชนรักเนาะถึงแม้ข้างในจะแบบ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของซีรีส์เกาหลีที่ก๊อฟได้นำมาเล่าในวันนี้นะครับ ว่าโอ้บทบาทของประชาชนกับรัฐบาลเป็นยังไงอะไรกันบ้างในซีรีส์ที่แบบโอ้น่าสนใจดี ประชาชนถูกชักจูงจริงเพราะภาครัฐกำลังสร้างภาพ หรือประชาชนตาสว่างเพราะภาครัฐสร้างภาพไม่สำเร็จอ่ะอันนี้ก็ฝากไปถกกันต่อในคอมเมนต์นะครับ แต่คือไม่ว่าเรื่องไหนเกาหลีเขาก็พยายามนำเสนอความยุติธรรมตลอดเลยเนาะว่าถ้าประชาชนรู้ความจริงเมื่อไหร่รู้ถึงความเน่าเฟะเมื่อไหร่เท่านั้นก็คือจบเกม เพราะประเทศมันก็คือของประชาชนนี่แหละ ว่าแต่ประเทศไทยมีอะไรแบบนี้บ้างไหมนะหรือถ้ามีแล้วจะโดนแบนเหมือนเหนือเมฆ2ไหมนะ อะแต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยตอนนี้นะครับประเทศไทยก็พอจะเห็นความเคลื่อนไหวจากประชาชนที่เอฟเฟกถึงภาครัฐจนเขาจะต้องออกมาเคลื่อนไหวตามด้วยเหมือนกันนะแล้วคุณล่ะครับมีเรื่องไหนที่ภาครัฐกลัวประชาชนอีกบ้างไม่ว่าจะไทยหรือเทศอะไรก็ตามแต่คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยเดี๋ยวทีมงาน The Qallout จะไปร่วมเมาส์มอยหอยสังกันด้วยเต็มที่เลยครับ